ให้ครบรู้สึก ยอมแพ้เด็กกับผู้ปกครองเลยเพราะว่าพูดเก่งมาก จริงๆพวกนี้พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจากการสรุปประเด็นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้มาดูกันว่าเราได้คุยกันเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ได้อะไรออกมานะคะจากการถอดบทเรียนแล้วก็แลกเปลี่ยนระหว่างโรงเรียนแต่ละโรงเรียนค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูในส่วนของ PowerPoint ก่อนนะคะ ค่ะประเด็นคำถามนะคะเราจะเริ่มกันตั้งแต่เรื่องของบทบาทเดิมนะคะที่ทางคุณครูแต่ละท่านนะคะได้ มีการ แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่พอดีใช้คนละไอเวอร์ชันของไอ้นั้นโอเคค่ะได้แล้วค่ะ คือประเด็นที่เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะก็คือในเรื่องของ พี บี แอล หรือว่าก่อนที่เราจะใช้กระบวนการวิจัยในการเรียนรู้นะคะสิ่งที่เราทำกันอยู่เดิมๆแล้วก็บทบาทของครูก็คือเราจะใช้การบอกการอธิบายการสอนแบบตามหนังสือหรือว่าเร่งรัดตามหลักสูตรถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือครูดุใช้อำนาจบังคับลงโทษทำให้เด็กเนี่ยไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะไม่กล้าที่จะ แสดงความสามารถของตัวเองได้เต็มตามศักยภาพของเขานะคะแล้วก็เหมือนเรื่องระเบียบวินัยก็จะเน้นอย่างเช่นครูระเบียบบอกว่าแกก็ระเบียบสมชื่อนะคะเด็กกระดิกไม่ได้ในห้องเมื่อก่อนจะเรียนกันแบบว่าต้องนั่งนิ่งๆเพื่อฟังครูสอนอย่างเดียวนะคะสอนก็จะเน้นเนื้อหานะคะแล้วก็แบบเรียนกลัวไม่ทันเร่งสอนกันแบบว่าเธอห้ามออกไปไหนนะเหมือนที่ พี่ผู้ปกครองบอกว่า ลูกไม่กล้าขอเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะบางคนนั่งทนอยู่เพราะว่ากลัวว่าครูจะดุนะคะทีนี้เนี่ย ยังติดกับระบบเดิมๆแล้วก็วัฒนธรรมเดิมๆทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูอึมครึมไปหมดนะคะนี่นี่หลายโรงเรียนเขาก็บอกกันมาแบบนี้นะคะว่าสภาพเหมือนกันเลยก็คือคุณครูจะเน้นในส่วนของเนื้อหาของในหลักสูตรซะมากกว่าแล้วก็ใช้วิธีกระบวนการเรียนการสอนแบบบอกอธิบายนะคะทีนี้หลังจากที่เราเริ่มใช้ กระบวนการ พี บี แอล เข้ามานะคะหรือว่าการวิจัยเข้ามาเกี่ยวข้องในการเรียนการสอนเนี่ย ตอนแรกเลยที่เรามองอะนะคะก็คือรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากอะนะคะครูหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้คิดว่าความสามารถของตัวเองไม่เพียงพอแต่ยังไม่ค้นพบไงคะคือครูเองก็ยังไม่ค้นพบว่าตัวเองมีศักยภาพก็เลยไม่กล้าที่จะนำกระบวนการตรงนี้มาบอกมาสอนนักเรียนโดยใช้กระบวนการนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนถึงขนาดจะย้ายโรงเรียนนะคะมีค่ะที่ถอดบทเรียนกันมามีพี่บางคนบอกว่าจะย้ายแล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของภาระงานนะคะที่เพิ่มเข้ามา ทำให้รู้สึกว่าไหนอะฉันสอนที่ในบทเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะยังต้องไปพาเด็กไปวิจัยอีกขับรถก็ไม่เป็นผอ.บังคับว่าต้องขับรถให้เป็นทุกคน พี่บางคนแบบขับรถไม่เป็นก็ต้องพยายามที่จะให้ตัวเองเนี่ยนะคะมีศักยภาพในด้านต่างๆเพิ่มขึ้นก็รู้สึกไม่เอาแล้วไม่อยากทำนะคะแล้วก็กลัวนักเรียนไม่เข้าใจ กลัวว่า มีความกลัวในหัวอยู่สารพัดเลยนะคะแล้วก็ชินกับการสอนแบบเดิมๆทีนี้เนี่ยหลังจากที่ เรา ใช้มาเนี่ยค่ะเราก็มองเห็นบางส่วนก็คือว่าปัญหาอุปสรรคที่เรา เจอนะคะก็คือวิธีการประเมินของส่วนกลางเนี่ยไม่สอดคล้องกับโรงเรียนขนาด ต่างๆก็คือเหมือนกับว่าเราอยู่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กใช่ไหมคะทีนี้วิธีการประเมินของส่วนกลางเนี่ยบางทีเขาจะมองเหมือนไม่รู้ว่าทุกๆโรงเรียนมีปัญหาเหมือนกันไหมนะคะก็คือมาตรฐานของโรงเรียนน่ะวัดจากคะแนนก็คือแค่ผลโอเน็ตถูกไหมคะแค่คะแนนที่วัดกันระดับชาติซึ่งถามว่าบริบทของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยไม่เท่ากันเด็กในส่วนกลางพูดง่ายๆว่าเด็กที่อยู่ในเมืองก็ได้ไปเรียนพิเศษได้ไปมีการติวความรู้เสริมเพิ่มเติมแต่ถามว่าเด็กของเราอะค่ะในส่วนของตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้รับการ คือเราทำได้แต่ก็แค่ส่วนหนึ่งถูกไหมคะในส่วนของที่ผู้ปกครองหรือว่าที่ทางบ้านต้องรับเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการเสริมตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเมื่อมีการประเมินโดยใช้ข้อสอบชุดเดียววันเดียว ปีหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยสำหรับวัดมาตรฐานของโรงเรียนจึงทำให้รู้สึกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ คือเราใช้ไปแล้วเราเราเห็นว่าเด็กของเราเนี่ยพูดง่ายๆว่าคิดเป็นนะคะทำเป็นแก้ปัญหาเป็นเด็กเราพัฒนาแต่วิธีการประเมินของส่วนกลางยังไม่สอดคล้องกับโรงเรียนแบบของเรานะคะทีนี้ ครูเนี่ยมีจำนวนน้อยนะคะแล้วก็ ครูยังใหม่นะคะ แล้วก็ปัญหาโครงสร้างที่ไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามกระบวนการเหมือนใช้กระบวนการวิจัยเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้พอเจอปัญหาปุ๊บว่าเวลาไม่พอนะต้องเพิ่มใช่ไหมคะยังไม่ได้ไปสืบหาข้อมูลตรงนี้นะวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ตลอดเวลาแต่กระบวนการ ที่เกิดขึ้นก็คือระบบอะค่ะมันมาครอบมาครอบว่าบางทีเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาและอุปสรรคอย่างหนึ่งทีนี้คุณภาพของนักเรียนนะคะก็คือ ปัญหาครอบครัวนะคะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเพราะว่าเราใช้แล้วเนี่ยเราเกิดเห็นผลกับเด็กก็จริงแต่ว่าปัญหาครอบครัวของบางครอบครัวที่พ่อแม่แตกแยกไม่มีเวลาให้ลูกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระบวนการที่ได้ไปกับเด็กอะค่ะมันไม่ยั่งยืนพูดง่ายๆว่าเด็กก็จะได้แค่ในโรงเรียนแต่ไม่สามารถที่จะพอกลับไปบ้านหรือไปอยู่กับสภาพสังคมอีกแบบหนึ่งหรือการจบป หก ของเราไปอย่างเงี้ยค่ะไม่สามารถที่จะนำไปต่อยอดได้ตรงนั้นทีนี้อีกอันนึงก็คือภาระงานนะคะที่เพิ่มมากขึ้นก็คือรู้ใช่ไหมคะว่าโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยครูเป็นทุกอย่าง เป็นทั้งธุรการด้วยในบางวันที่ธุรการไม่อยู่เป็นทั้ง อะไรคะครูพัสดุทุกอย่างเลยค่ะสารพัดนึกนะคะเรียกว่าครูสารพัดนึกตอนเที่ยงแม่ครัวไม่อยู่ก็ต้องวิ่งไปตักข้าวให้เด็กอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือปัญหาอุปสรรคนะคะที่เกิดขึ้นทีนี้แต่หลังจากที่เราใช้กระบวนการวิจัยนะคะหรือว่าตัว พี บี แอล เนี่ยมาใช้ในกระบวนการการสอนผลที่เกิดขึ้นนะคะความสำเร็จของเราเนี่ย เราเดี๋ยวนิดนึงนะ <laughs> รู้ว่าเวลาเริ่มเกินแล้วทีนี้เราจะแบ่งแยกออกเป็นก็คือผลที่เกิดกับโรงเรียนนะคะนักเรียนเกิดกับคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองนะคะแล้วก็ชุมชน ในสำหรับของครูเลยนะคะตัวใหญ่ๆเลยก็คือว่าครูเนี่ยเปิดใจกว้างมากขึ้นนะคะยอมรับความคิดเห็นเมื่อก่อนจะเป็นครูที่เอาความคิดของฉันฉันต้องถูกเธอผิดเดี๋ยวนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะลูกคิดออกมา เด็กจะได้คิดนะคะได้กระบวนการในเรื่องของการแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเขาเองด้วยนะคะไม่ไปจำกัดกรอบของเด็กอีกอันนึงก็คือมีกระบวนการสอนที่หลากหลายมากขึ้นเพราะว่าจริงๆเนี่ยตัววิจัยไม่ได้เน้นกระบวนการเรียนการสอนว่าคุณต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตลอดเวลาเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ยิ่งเราไปศึกษานะคะเพิ่มเติมแล้วก็ใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบหลากหลายมากเท่าไหร่เด็กของเราก็จะเก่งขึ้นแล้วก็มีการพัฒนามากขึ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมีการประเมินที่วัดตามสภาพจริงนะคะก็คือว่าโรงเรียนไทรงามจะใช้ระบบการประเมินตามสภาพจริงโดยดู ผลที่เกิดขึ้นกับเด็กนะคะปกติเนี่ย ทางกระทรวงเขาจะส่งตัวชี้วัดจะส่งมาตรฐานของเด็กอะไรมาใช่ไหมคะของเราเนี่ยตัวข้อสอบเราไม่เน้นแต่เราจะไปเน้นว่าผลงานที่คุณออกมาเนี่ยแสดงถึงการคิดวิเคราะห์ของคุณหรือเปล่าแสดงถึงการแก้ปัญหาของคุณหรือเปล่าและเอาตรงนั้นมาตัดสินเป็นคะแนนให้เขาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตรงนี้เราจะได้ระบบการประเมินใหม่ๆที่ไม่ไปอิงตามมาตรฐานของ ส่วนกลางแต่เราจะได้การประเมินโดยเอาจากสภาพจริงแล้วก็พัฒนาการของเด็กจริงๆอะค่ะที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้อีกอันนึงก็คือปฏิสัมพันธ์ที่ เกิดขึ้นระหว่างชุมชนกับคุณครูนะคะแล้วก็ครูรู้จักทำงานเป็นระบบมากขึ้นอันนี้ขอย่อๆเลยนะคะก็คือว่ารู้จักวางแผนรู้จักเตรียมตัวรู้จักที่จะ สรุปองค์ความรู้มากขึ้น ส่วนตัวนักเรียนนะคะได้เยอะมากเมื่อกี้นักเรียนก็อธิบายไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะก็คือนักเรียนเนี่ยมีการทำงานที่เป็นระบบมีขั้นตอนมากขึ้นกล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือ นะคะมีกระบวนการหาความรู้ด้วยตัวเองแล้วก็แบบใหม่ๆด้วยบางทีเด็กสอนเราเหมือนบอกนะคะเด็กเด็กเริ่มเก่งกว่าเรา ครูก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองไปหาข้อมูลเพิ่มมาเพื่อมาถกเถียงกับเด็กแล้วก็เพิ่มการพัฒนาของเด็กขึ้นไปนะคะ ทีนี้ ที่ชัดเจนที่สุดนะคะก็คือเด็กมีจิตอาสามีน้ำใจนะคะเดี๋ยวนี้ครูไม่ทันลงจากรถค่ะเด็กจะมายืนข้างรถครูขามีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ โดยที่แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องสอนว่าเธอต้องทำตัวอย่างนี้อย่างนี้แต่เด็กเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะว่าคุณครูเนี่ยเป็นคนที่เขารักเขาต้องมาช่วยเหลือคุณครูเขาต้องมีจิตอาสากับคุณครูนะคะอีกอันนึงก็คือมีพี่เขาบางโรงเรียนใช้เรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเด็กสามารถไปหาความรู้ในเทคโนโลยีได้อย่างเก่งมากเลยสามารถที่จะเรียนรู้โลกไอทีได้โดยการใช้กระบวนการวิจัยเนี่ยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น เรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะที่หลายๆชุมชนเนี่ยลืมไปแล้วไม่มีการเห็นคุณค่าเหมือนบอกว่าลุงพ่วงลุงพ่วงเป็นช่างตีเหล็กข้างโรงเรียนลุงพ่วงไม่คือเป็นคนขี้เมาเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเอาเรื่องพูดง่ายๆแต่หลังจากที่ได้ให้เด็กไปทำกระบวนการวิจัยแกเริ่มเห็นคุณค่าตัวเองเพราะว่าแกกลายเป็นครูภูมิปัญญาค่ะแล้วแกก็แบบมีรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองจนสามารถที่จะ เปลี่ยนตัวเองได้ด้วยอะค่ะตรงนี้คือรู้สึกว่าการตระหนักถึงเรื่องขององค์ความรู้หรือว่าภูมิปัญญาในท้องถิ่นเนี่ยจะเด่นชัดมากขึ้นเลยนะคะ แล้วก็การจัดการเรียนรู้ก็เหมือนกันนะคะโรงเรียนจะมีหลักสูตรท้องถิ่นเกิดขึ้นโดยใช้บริบทรอบๆโรงเรียนเนี่ยค่ะมาจัดทำเป็นหลักสูตรนะคะแต่อันนี้ก็คือยังไม่ได้สำเร็จเต็มร้อยนะคะกำลังอยู่ในกระบวนการทำอยู่ ทีนี้ ในส่วนของชุมชนนะคะก็รู้สึกว่าทั้งผู้ปกครองแล้วก็ ชุมชนเนี่ยมีการที่จะเข้ามาให้ความร่วมมือแล้วก็เห็นคุณความสำคัญของกระบวนการวิจัยหรือว่าการเรียนการสอนแบบนี้มากขึ้นนะคะ ก็ ที่พูดไปก็อาจจะซ้ำๆกับเด็กๆและผู้ปกครองบ้างนะคะก็มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราก็คิดว่าวันวันหลังเราคงเจอกันอีกนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าการเรียนนี้มีประโยชน์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็เห็นใจทั้งคุณครูเห็นใจ